สวัสดีครับ @Pa-Chui ซอมดู <laughs> เปลี่ยนนามสกุลใหม่นะครับ ให้ดูแบบชีวิตชีวาหน่อย แต่ไม่รู้จะยังไงนะครับ วันนี้มีโอกาสได้มาไกลๆนะครับ คืออำเภออะไรเทพสถิต
เทพสถิตครับ
แต่ว่าเห็นมีบรรยากาศดีๆ สวยๆ จะให้ดูเหมือนกัน แต่ว่าบังเอิญว่า @Pa-Chui มาเห็นสมุนไพรชนิดหนึ่ง ที่บำรุงร่างกายได้ดีมากนะครับ FC ช่องเก่า คนสัญจร Channel เขาก็ไปต้มดื่มนะครับ ได้ผลดีมากนะครับ ซึ่งเขาก็เป็นคนทำงานนี่แหละครับ เขาบอกว่าได้ผลดีนะครับ คือสมุนไพรชนิดนี้คืออะไรครับ เราไปดูกันครับผม ไปกันครับ นี่ครับ ตดหมูตดหมาครับผมนี่ สุดยอดนะครับ สุดยอดสรรพคุณของเขาเด็ดๆเลยแก้ปวดเมื่อยนะครับ ว่าไม่ว่าจะเป็นเอาแบบเฉพาะยอดของเขาหรือทั้งต้นก็ได้นะครับสักกำมือหนึ่ง จะเป็นตากแห้งหรือว่าต้มสดก็ได้นะครับ ต้มเดือดนานนานสัก 3-5 นาที ดื่มเป็นน้ำชาตอนเช้าตอนเย็นนะครับ มีแฟนๆการันตีมาด้วยนะครับว่าสุดยอดครับ ทำงานเนี่ยเหนื่อยไม่เหน็ดเหนื่อยนะครับผม แล้วก็ตอนเย็นเนี่ยแก้ปวดหลังปวดเอวได้สุดยอดมากครับสำหรับตดหมูตดหมาเนี่ยหรือว่าจะใครจะทานใบสดก็ได้นะครับ แต่ว่าจะมีกลิ่นที่นิดหน่อย นี่ครับ นี่คือตดหมูตดหมานะครับแจ่มๆเลย เดี๋ยว @Pa-Chui จะพาไปดูบรรยากาศนะครับ คือด้านหลังครับผมจะพาไปดูกัน นี่ครับ คือบรรยากาศของเขาก็เป็นสวยๆนะครับ หลังจากทำงานเสร็จก็ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันครับนี่ อันนี้เป็นรีสอร์ทนะครับ นี่เป็นรีสอร์ท <laughs> เยอะหลายหลังเหมือนกันครับ พื้นที่ทำงานก็เสาของแคทของ TOT ก็อยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงนี้ครับผม นี่ครับ จะให้ดูความแปลกใหม่นะครับ ในประเทศไทยเรา นี่ครับผม ที่เห็นอยู่นั่นก็คือ กังหันลมนะครับ กังหันลมที่ใช้ผลิตไฟฟ้านะครับ โอ้เยอะเลยครับนะ ร่วม โอ้หลายร้อยต้นนะครับ ดูข้างล่าง วิวบรรยากาศนะครับนู่น เป็นสวนน้ำนะครับ นี่คือแหล่งท่องเที่ยวที่อำเภอเทพสถิตนะครับ จังหวัด ชัยภูมิของเรานะครับ โอ้ กังหันลมผลิตไฟฟ้านะครับผม ให้ดูครับ คือแถบอีสานเรานี่ก็มีที่ท่องเที่ยวเยอะนะครับ นี่ รอบๆเลยครับในอำเภอเทพสถิตเนี่ย กังหันลมเนี่ยจะมีเยอะนะครับนี่ ที่ผ่านมามีเยอะมากๆนะครับ คือเป็นอะไรที่ ผลิตไฟฟ้าจากแรงลม พื้นที่ตรงนี้ก็อยู่บนเขานะครับ <laughs> เป็นชายแดนแล้วเชื่อมต่อระหว่าง จังหวัดชัยภูมิกับ ลพบุรี นี่ครับตรงนี้ก็เป็นรีสอร์ท เป็นแหล่งท่องเที่ยว คือจะเป็นช่วงนี้จะเป็นช่วงโควิดมั้งครับ ก็เลยปิดตัวลงงดให้บริการ แต่ถ้าปกตินี่โอกาสปกติคนจะมาเที่ยวเยอะนะครับ นู่นก็จะเป็น สวนน้ำอะไรให้เด็กๆเล่นกันหน้าร้อน นะครับมีเยอะนะครับตรงนี้ แจ่มๆเดี๋ยวเดินขึ้นที่สูงให้ดูอีกทีนะครับ สุดยอดละครับนี่ <laughs> นี่ครับ โอ้ บรรยากาศสวยๆเลยครับ คือ Pa-Chui ฮะ Pa-Chui ซ้อมดูก็จะพยายามถ่าย ให้เพื่อนได้ดูกันครับว่า ในประเทศไทยเราหรือว่าในอีสานเราก็มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะนะครับ นี่ แนะนำอีกที่หนึ่งเลยครับนี่เป็นแลนด์มาร์คเลยแหละของเทพสถิต อำเภอเทพสถิตนะครับ สุดยอด ให้ดูกันสวยๆเลยครับ อย่าลืมนะครับช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ Pa-Chui ซ้อมดูก็จะพยายาม หาสิ่งที่มีประโยชน์แล้วก็ สวยๆมาแนะนำเพื่อนๆซึ่งบางที่บางแห่ง เราก็อาจจะไม่รู้จักนะครับ ไปเจอใหม่ๆ Pa-Chui ก็จะแนะนำให้ดูอย่างนี้แหละครับ เป็นแบบ เป็นความรู้ไปบ้างก็มีแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวไปด้วยในตัวนะครับผม นี่ สุดยอดครับ นี่ก็เป็นรีสอร์ทนะครับ ข้างล่างเลย ที่ Pa-Chui ยืนอยู่นี่ก็เป็นรีสอร์ทนะครับ บนดาดฟ้าของรีสอร์ท ซึ่งปกติเขาก็เปิด ให้บริการเหมือนเดิม แต่ว่ามีช่วงโควิดนี่แหละ เขาก็ปิดตัวลง ก็ทุกที่แหละครับผม นี่ครับ บรรยากาศก็น่าเที่ยวน่าพักนะครับ ยิ่งหน้าหนาวมาด้วยก็โอเคหลายๆอย่างเลย รอบๆตัวก็มีเยอะ มีต้นไม้ต้นอะไรเยอะแยะนะครับ ก็แนะนำกันหลายๆอย่างกันไป โอ้ มหาศาลนะครับที่ผลิตไฟฟ้าเนี่ย นี่ครับ พอลมมาเขาก็ปั่น ก็ผลิตไปเรื่อย นี่ครับ มันเป็นนอกจากน้ำที่ใช้ผลิตไฟฟ้า เรายังมีพลังงานลมที่ใช้ผลิตไฟฟ้า แล้วก็ที่ผ่านมาขับรถผ่านมาก็ยังเห็นโซลาร์ฟาร์มนะครับ 2-3 ที่ ก็แสงแดดก็ใช้ในการผลิตไฟฟ้าได้เช่นกันนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าใครจะนำเอาพลังงานตรงไหนตรงไหนไปใช้งานนะครับ ความจริงนี่ใช้พลังงานได้เยอะทุกอย่างนะครับ นี่พลังงานลมผลิตไฟฟ้านะครับผม ที่อำเภอเทพสถิตนะครับ จังหวัดชัยภูมิ อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ให้กับ Pa-Chui ซอมดูนะครับผม จะได้มีกำลังใจกันครับผม อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันหน่อยนะครับผม ไว้คราวหน้า Pa-Chui ซอมดูก็จะพาไปดูอะไรหรือถ่ายอะไรให้เพื่อนๆดูก็คอยติดตามนะครับผม สวัสดีครับ